เชี่ยไม่โคตรเยอะเลยว่ะ
เอาไงดีพี่
ยิงแม่งเลย แม่งยิงเจ็บหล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 บโอ้ยเชี่ย
พี่ ผมว่ามันโปร แม่งยิงแม่นเกินอ่ะจริงๆ
ไอ้เบอร์สี่ไปไหนวะไอ้พี่ ไอ้เหี้ยแม่งกินแรงเพื่อนอย่าไปชวนมันมาเล่นอีกนะ สัตว์เอ้ย เอาไอ้เหี้ยกูนึกว่าตายหาไปแล้ว
เน็ต ping พี่เน็ต ping แม่งตั้งใจเล่นทีไรเน็ต ping ตลอดเลยเนี่ยค้างเลยซื้อของค้างเลย
ไอ้เหี้ยร้องปิง
โอ้ยเน็ต ping จริง
ใช่เปล่าแม่เรียกไปล้างจานนะเด้
ยิงแม่งเลย โอ้ยเหี้ยแม่งยิงคมสัตว์
ชัวร์ว่ะแม่งโปงจริง
โอ้ยไกลลงป้าลงป้า
ไม่เป็นไรชุบให้ หลบก่อนพี่หลบ
มาพี่ผมจัดการเอง
这么多年的兄弟，
ผมจัดการเอง
有谁比我更了解你？太多太多不容易，磨平了岁月和脾气。时间转眼就过去，这身后不散的宴席。
เอาเฮีย
โอ้ยพวกเฮียกูลูกย่อแล้วพวกมึงไม่เห็นเหรอ
นั่นไงกูว่าแล้วไปย่อให้มัน
โจ้พี่โจ้ชุบหน่อยพี่ชุบด้วยชุบด้วย
แม่งกูไม่ไปแล้วไปชุบเลยกูจะไปพีค
ไม่เอาเลิก
พวกแม่งโคตรเกลียนเลยโอ้ยพวกเฮียพี่โจ้พี่โจ้ชุบหน่อยพี่ชุบด้วยชุบด้วยพวกแม่งโคตรเกลียนเลยเกลียนกากเวได้ ไม่เข้าใจเหรอว่าแค่เนี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแรงรถชิบหายกูว่างานนี้เราต้องเอาจริงว่ะ
ยังไงวะพี่
เดี๋ยววางแผนกันให้เนี้ยบเลยต้องการคนที่เก่งมาวางแผนใหม่
ทั้งหมดเนี่ยผมจัดการเองได้ไว้ใจผมได้เลย
พอเลยไอ้เหี้ยกูไม่เอาย่อแล้วกูต้องการคนที่ IQ 200มาวางแผนให้เนี้ยบ
พี่ ผม IQ 200เดี๋ยวผมจัดการเอง